คั่วนางต่อใส่ไข่เด้อครับเด้อ อ้ายน้อง มื้อนี้มาเด้อครับ แซ่บๆ นำเดียว เสิร์ฟตะไคร้ครับนี่ แกงคั่วนางต่อใส่ไข่ครับ น้ำปลาแดกเหยาะต่อไปครับ วันนี้ก็
โอ้ เราก็อยู่แบบบ่คุยกับผู้ใดเลยเนาะ หมาอีปะโลเราก็ตายแล้ว
มาเด้ออ้ายน้องเด้อ มื้อนี้เมนูคั่วนางต่อครับ นี่แกงนางต่อใส่ไข่ แซ่บๆ เลย ใส่เบอร์ผักอีตู่เฮานี่แหละครับ เอาข้อไข่เสิร์ฟเฮาก็ตื่มน้ำจักหน่อยครับ นี่เสิร์ฟผัก เครื่องปรุงก็เสิร์ฟไอ้ซูโน่ เครื่องปรุงปรุงรสปลาแดกแล้วครับนี่นะ โหสิคือก็เสิร์ฟน้ำแล้วครับนี่ กินได้ครับอ้ายน้องมื้อนี้นะ เสิร์ฟน้ำจักหน่อย
สวนที่ปลูก
ใส่กันร้อนพร้อมอ้ายน้องนี่ กันร้อนลงไป เร่งไฟครับวันนี้ ได้การแล้วแหละมื้อนี้เสือ มื้อนี้เฮ็ดกินเตาแก๊สครับเนี่ย เตาแก๊ส เริ่มได้ที่แล้วครับวันนี้ จักหน่อยเสิร์ฟผักกินได้ครับวันนี้นะ แซ่บๆ เลย แกงนางต่อเด้ออ้ายน้องเด้อ โรยผักลงกะตักใส่ถ้วยกินได้เลยครับอ้ายน้องเด้อ มาเด้อ กินคั่วนางต่อใส่ไข่นำเดียวครับ มาครับอ้ายน้องเด้อ มาเด้อนี่ คั่วนางต่อนี่ มาซิมมากินนำเดียวครับนี่ กินข้าวแซ่บๆ เลยนี่ เสิร์ฟกันร้อนพร้อมนี่ คำใหญ่ๆ เลยนี่ เนี่ยกันร้อนใหญ่ๆ ลงเลยนำเดียวนี่ เอาตอนนึงก็พอเนาะ มันละเผ็ดเนาะ นี่ครับนี่ มาเด้อครับเด้อ มา ได้การ เข้าตู้โลดบัดนี้นะ มาครับ มาแซ่บๆ นำเดียว ขอบคุณหลายๆ ที่ทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ